สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ ครูผู้สอนนางสาวยุพิน ปุรุแสนค่ะ หรือครูจอย วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องประวัติความเป็นมาของตัวเอง พร้อมเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ในการที่จะทราบประวัติความเป็นมาของตัวเองนะคะ จะต้องรู้ชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วก็อายุ ชื่อบิดา ชื่อมารดา เชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนา ชื่อโรงเรียน สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่าง บทความมาให้นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังนะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพาขวัญ พาหา เกิดวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 อายุ 6 ปี มีสัญชาติไทย เชื้อชาติไทย เป็นน้องคนสุดท้ายของครอบครัว คำถามนะคะ นักเรียนทราบเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของเพื่อนได้อย่างไร จากบทความข้างต้นนะคะ เราก็จะทราบวันเดือนปี แล้วก็ทราบอายุ ชื่อนามสกุล แล้วก็ยังทราบว่า พาขวัญเป็นน้องคนสุดท้าย หรือคนสุดท้องของครอบครัวนะคะ หลังจากดูประวัติของพาขวัญแล้ว วันนี้คุณครูมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เป็นประวัติของเด็กหญิงน้ำฟ้ารักเรียนนะคะ เกิดวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 ชื่อบิดานายสมศักดิ์รักเรียน ชื่อมารดานายสมศรีรักเรียน เชื้อชาติไทยนะคะ สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ชื่อโรงเรียนที่เรียนอยู่นะคะ ก็คือโรงเรียนคลองสาม หลังจากที่นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าความสำคัญของการทราบประวัติของตัวเอง มีความสำคัญอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นั่นก็คือนะคะ ทราบความเป็นมาของตัวเองว่าตัวเองมาจากไหน ชื่ออะไร ประวัติความเป็นมาอย่างไร มีพ่อแม่ ชื่อบิดามารดา นะคะ แล้วก็ 2 เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ เกิดความภาคภูมิใจในประวัติของตัวเอง แล้วก็สามารถแนะนำตนเองให้กับผู้อื่น รู้ได้นะคะ ก็คือแนะนำตัวหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนๆฟัง หรือแนะนำตัวกับผู้อื่น ให้เขารู้จักชื่อ เล่นชื่อจริงนามสกุลของเราได้นะคะ แล้วก็ให้เขารู้ว่าเราเกิดที่ไหนนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ เรื่องประวัติความเป็นมาของตนเอง ให้นักเรียนนะคะบันทึกประวัติของตนเอง พร้อมวาดรูปนะคะ ตัวเองลงในกรอบสี่เหลี่ยมที่คุณครูทำให้นะคะ วันนี้นะคะใบงานนี้จะละเอียดกว่าใบงานที่แล้วนะคะ ก็คือ มีส่วนที่เพิ่มเติมมาคือน้ำหนักส่วนสูง หมู่เลือด ครูประจำชั้น ชื่อเพื่อนสนิท แล้วก็งานอดิเรกของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ย้ำให้นักเรียนทำใบงานสัปดาห์ละ1แผ่นตามที่คุณครูสั่งนะคะ หรือทำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนนะคะถ่ายรูปงานของตัวเองส่งเข้าในไลน์กลุ่มห้องนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยหรือข้อคำถามก็ให้นักเรียนเข้าไปถามที่ไลน์กลุ่มห้องนะคะ วันนี้ชั่วโมงนี้คุณครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ